สวัสดีครับ รอบนี้จะเป็นเครื่องรางของหลวงปู่แสนนะครับ วัดบ้านหนองจิก จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นเครื่องรางปีหกหนึ่งกับหกสองครับ ไล่ปีกันเลยครับ เอาเริ่มตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับ เป็นหนุมานแสนสำริดครับหลวงปู่แสน บ้านหนองจิก ปีหกหนึ่ง งานสวยมากครับละเอียดเลยฮะ เครื่องทรงนี้แบบ คมมากครับถ้าเป็นองค์แท้จะคมมาก ลองสังเกตดูถ้าเป็น ส่วนมากองค์ปลอมๆจะเป็นแบบ ไม่ลึกอะฮะ หนุมานแสนสำริด น่าจะเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนครับ ล่างเป็น หลวงปู่แสน บ้านหนองจิก จังหวัดศรีสะเกษ ขออนุญาตไม่แกะนะ นัมเบอร์หนึ่งหกสองสี่ครับ สวยมากเลยฮะ เอาไว้ตั้งบูชานี่แบบ ลูกพระพายฮะ ฆ่าไม่ตายลมพัดก็ฟื้น พุทธคุณโชคลาภ คงกระพันก็มี หนุมานนี่ ควบคุมครับ อาจแคล้วโชคลาภคงกระพัน ได้ทุกอย่างเลยฮะ หลวงปู่แสนนี่ท่านมีอายุ หนึ่งร้อยสิบสองปีนะครับก่อนที่จะมรณภาพ ศพของท่านนี่ไม่เน่าไม่เปื่อยนะฮะ เป็นพระที่มี บารมีมาก หากท่านไหนสนใจก็สามารถ ทักเข้ามาสอบถามได้หรือว่าอยู่ในตะกร้าก็สามารถกดเข้าไปดูได้ครับ ถ้าเกิดว่าชอบ วัตถุมงคลชิ้นไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ ถ้าในตะกร้าไม่มี ต่อไปก็เป็น หนุมานนะครับ เจ๊ขอโทษครับ ต่อไปจะเป็น พญาหมูป่ามหาลาภนะครับ ชุดของขวัญ มหาเศรษฐีปีหมูทองครับ มหาบารมีร้อยสิบสองปีครับน่าจะเป็นหลวงพ่อนะทันน่าจะทันนะฮะ เพราะว่าแกเสียไปตอนร้อยสิบสองปีอันนี้ก็ ในรอบร้อยสิบสองปี กล่องนี้อลังการเลย พยายามว่า อันนี้ผม เคยแกะไปแล้ว เป็นสีอมม่วงครับ ดำอมม่วง ในรายการไม่มีนะครับอันนี้จะเป็นรายการพิเศษ นะฮะกรอบรายการพิเศษ องค์ที่สองร้อย สามสิบห้าครับ สวยมากเลยครับ ไม่มั่นใจว่าใช้ ใช้หมูที่ พระศิวะอวตาร ลงมาหรือเปล่า ก็อาจจะไม่ใช่ครับเพราะว่านี้เป็นหมูป่า ถ้าไงสนใจก็สอบถามทักเข้ามาได้ครับ คุณพระคุ้มครองสวัสดีครับ